สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าสวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาเก็บภาพบรรยากาศดีๆมาเว้าสิ่งดีๆเรื่องหล่าน้อยคือเก่าครับพี่น้องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอยู่ตอนนี้มาประชุมผู้จัดการทีมอยู่ที่สนามซ้อมยกน้ำหนักก่อนที่จะเข้าแข่งขันกับมีน้องๆเยาวชนครับหลายๆท่านครับผม อันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็อาจสิบ่ได้ถ่ายเต็มที่นะครับเพราะว่าน้องๆเขาซ้อมอยู่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขออนุญาตพูดถึงประเด็นดีๆสิ่งดีที่จะนำมาฝากพี่น้องเฮาคือเก่าดีกว่าครับ สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเอามาพูดมื้อนี้คือเรื่องหล่าน้อย ในวันหยุดผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านก็ร่วมส่งกำลังใจให้หล่าน้อยให้มีความสุขครับผมพี่น้องเข้าใจหลายๆเหตุการณ์เข้าใจบรรยากาศหลายๆอย่างหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดที่พูดมาทุกอย่างก็ไม่สามารถทำอะไรได้หรอกครับพี่น้องก็พยายามจะทำให้ บรรยากาศดีๆพูดในสิ่งที่ให้บรรยากาศมันกลับมาแต่ถามว่ามันได้ไหม ให้มันเป็น 100% ก็ไม่ได้บรรยากาศแต่ว่าทุกอย่างมันมียาที่จะช่วยได้มียาอยู่ชนิดหนึ่งที่จะช่วยทุกอย่างได้นั่นคือเวลา เวลาจะช่วยอะไรหลายๆอย่างเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเวลาจะทำให้ทุกอย่างของเราสบายจิตสบายใจได้ณตอนนี้ก็คือผมก็เข้าใจอยู่ที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคยได้เว้าคลิปตั้งแต่ตอนอยู่สนามบินอัดลงไป หลายท่านก็เข้าใจสิ่งที่ผมพูด หลายท่านก็ คอมเมนต์บางสิ่งบางอย่างก็คือผมไม่แน่ใจว่าท่านเคยฟังคลิปผมหรือเปล่า ถ้าท่านเคยฟังคลิปผมท่านจะไม่คอมเมนต์ประมาณนั้นเพราะว่าทุกท่านที่เป็น FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดที่ฟังคลิปผมทุกครั้งจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดถึงหล่าน้อย ทุกอย่างที่ผมพูดคือพูดสนับสนุนและนำมุมดีๆของหล่าน้อยมาบอกให้ฟังครับพี่น้องผมบ่เคยว่าจะดึงอะไรให้มันเป็น ประเด็นหรือโจมตีหล่าน้อยเลย ผมเข้าใจสิ่งที่หลายๆท่านที่มาคอมเมนต์อาจจะมีอารมณ์ค้างมาจากที่ไหนผมไม่แน่ใจจะอารมณ์ค้างจากที่ไหนไม่รู้แต่ถ้าเข้ามาเป็นช่องหนุ่มอุบล ช่องมาเป็น FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างคือสนับสนุนและปกป้องหล่าน้อย อันนี้คือเว้าตรงๆก็คือเว้าสไตล์หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดหลายๆท่านฟังที่ผมพูดมาตอนนี้เข้าใจทุกอย่างเพราะว่าผมพูดประมาณนี้อยู่แล้วผมจะ ปกป้องและสนับสนุนหล่าน้อยอย่าง 100% เพราะทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอัดคลิปมานี่200คลิปเกือบ300คลิปนี่ สนับสนุนหล่าน้อยอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวทุกอย่างนำเสนอข้อมูลดีๆของหล่าน้อยมาให้พี่น้องเฮาฟังมุมเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องเฮาฟังทุกอย่างนั่นคือพูดจากใจเพราะทุกผมก็ประกาศจากผมอยู่แล้วว่าผมคือช่องที่สนับสนุนหล่าน้อยเพชรบ้านแพงหล่าน้อย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมา มันคือความรู้สึกข้างในของผมที่ส่งถึงหล่าน้อย ใช้สื่อโซเชียลตรงช่องนี้เพื่อสนับสนุนหล่าน้อยให้ทุกท่านและ FC หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้จักสาวน้อย หรือรู้จักหล่าน้อย ให้รู้จักหล่าน้อย ให้เผยแพร่ไปทั่วประเทศครับผม ณวันนั้นถึงวันนี้หลาย ๆ ท่านก็เข้าใจเนาะครับ อันนี้คือขออนุญาต FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดที่เข้ามารับฟังขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งเพราะว่าบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเข้ามาฟังช่องผม 100%ก็พยายามจะอธิบายให้เพิ่นฟังว่า แนวทางของผมเป็นยังไงต้องขออนุญาตให้ท่านไปรับชมดูก่อนครับค่อยเฮาค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์หรือมาคอมเมนต์กันเนาะครับพี่น้องเนาะว่าผมพูดแบบไหน เพราะบางสิ่งบางอย่างที่ผมอ่านเบิ่งผมก็เออหรือว่าเพิ่นไม่เคยฟังช่องผมเนาะครับพี่น้องสำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าประเด็นต่อมาครับประเด็นที่วันหยุดคือคุณยายเขาไปหาหล่าน้อยเนาะอันนี้คือหลายๆท่านอย่ามองไปให้เป็นประเด็นอื่นนะครับเด้อนี่คือความเชื่อและความเชื่อและความศรัทธาของคนเรามันไม่คือกันครับ ทุกอย่างทุกสิ่งบนโลกนี้ไม่สามารถบังคับกันได้ คิดยังไงทำอย่างนั้นคือทุกอย่างทำแล้วให้สบายใจเขาก็เลือกที่จะทำเพราะผมเชื่อเลยการที่เขาจะเดินไปตรงนั้น เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันมีทั้งยารักษาอะไรหลาย ๆ อย่างก็คือคนเราเขาก็ต้องไปมาหมดแล้ว สุดท้ายขอต้องการที่พึ่งทางใจ อะไรทำได้ก็ต้องทำอะไรไปได้ก็ต้องไป เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ คือว่าล่ะครับพี่น้องสรรหาสิ่งที่สามารถช่วยตัวเองได้ แม่นบ่ครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองหายหรืออะไรก็ได้เพื่อความสบายใจแม่นบ่ครับพี่น้องแม้แต่กระทั่งเราบ่สำบายใจเราไปกราบพระจั่งซี้ก็เพื่อความสบายใจสบายใจทำยังไงก็ได้ อย่าไปยึดติดมาก บางสิ่งบางอย่างคนก็สิมองอีกมุมหนึ่งแต่ผมเชื่อเลยว่าทุกอย่างเกิดจากความเชื่อส่วนบุคคล เขาตั้งใจที่จะเดินไปหาทำสิ่งนั้นเข้ามาทุกอย่างก็เพราะความตั้งใจส่วนตัวส่วนบุคคล ผมเชื่อเลยว่า FC หลายท่านมองแล้วก็เข้าใจและความสุขของผมข้อต่อมาคือหล่าน้อยไปเดินตลาด ตลาดเก่าที่หล่าน้อยเคยฮ้องเคยรำนี่คือเด็กคนนี้คือไม่เคยลืม ไม่เคยลืมที่ไปที่มาเด็กคนนี้ รู้จักทุกอย่างรู้จักความภาษาบ้านเราภาษาอีสานบ้านเรารู้จักความสิ่งไหนเคยทำก็คือทำเหมือนเดิมหล่าจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงแนวทางการปฏิบัติของตัวเอง คนที่เดินยังไงกินยังไงนอนยังไง เขาก็จะทำในสิ่งที่เขาเคยเฮ็ดเคยทำครับพี่น้อง มันเป็นความสุขที่เขาทำทำแล้วมีความสุข นี่คือความสุดยอดของหล่าน้อย ผมบ่แปลกใจเลยว่าทำไมหลาย ๆ ท่านถึงเข้ามาติดตามหล่าน้อยทำไมหลาย ๆ ท่านถึงเข้ามาสนับสนุนหล่าน้อยทำไมทุกคนที่รักถึงได้ติดตามหล่าน้อยได้ยาวนานขนาดนี้ นี่คือความสุขส่วนตัวที่หลาย ๆ ท่านมองเห็นว่าหล่าน้อยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาทำให้ทุกคนจากเครียดให้สบายใจจากคนไม่เป็นทุกข์ก็ทำให้ไม่พ้นทุกข์เพราะว่าหยังคือลืมไง การที่หลาย ๆ ท่านเข้ามาดูหล่าน้อย เบิ่งจนเพลินครับพี่น้องจากตัวเองร่างกายเป็นทุกข์ไม่สบายใจก็ดูไปดูมาจนลืมความทุกข์เพราะความเพลินดูแล้วสบายใจนี่แหละครับพี่น้องเหมือนการปฏิบัติธรรมนี่แหละการนั่งสมาธิถ้าเราเอาจิตเราน่ะที่จับไปล็อกไปเป้าหมายหนึ่ง จนลืมว่าร่างกายเรานั่งสมาธิมาแล้ว 2-3 ชั่วโมง เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวด เพราะเรากำหนดจิตได้แล้วว่าเราพิกัดจุดไปตรงไหน หลายท่านก็อาจจะเป็นพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยเนาะครับพี่น้องเนาะก็คือพุทโธจนลืมว่า ลืมคิดถึงร่างกายพอลืมร่างกายแล้วเราจะนั่งได้นานแต่หลายๆท่านก็คือว่าล่ะถ้าจิตเราล็อกพิกัดไม่ถูกต้องล็อกจุดไม่ถูกต้องเราก็สิ จิตใจเราก็ยังวนไปเวียนมาวนไปเวียนมาคือสมาธิก็คือไม่สามารถกำหนดจิตให้นิ่งได้นะ ก็สิล็อกไปวนไปวนมาจั่งซี้นะนั่งอยู่สักเรื่องหนึ่งก็วิ่งเข้ามาแต่ถ้าเหมือนหลายๆท่านน่ะเขาเจ็บป่วยเขาว่างเขาอยู่บ้านหรือร่างกายไม่ดีนอนเบิ่งคลิปหล้าน้อย ความสุขมันเกิดอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ความสุขมันเกิดที่การดูโทรศัพท์เขาก็ทำให้จิตใจเขาดีขึ้นเพราะว่าเขาลืมความเป็นทุกข์บนร่างกายเขาไป ความสุขทุกอย่างก็เกิดขึ้นจากการที่ดูหล้าน้อยนี่ไงทุกคนก็เลยมีมองเห็นว่านี่คือหล้าน้อยช่วยให้หลายๆท่านมีความสุขขึ้น แม้กระทั่งผมนี่แหละคนหนึ่งตื่นมาก็ต้องเบิ่งหล้าน้อยเพื่อความสุขที่เราเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขมีทุกความสุขจากอะไรเราก็ไปตรงนั้น ผมก็มีความสุขจากการติดตามหล้าน้อยได้เว้าเรื่องหล้าน้อยนำเสนอข้อมูลหล้าน้อยให้หลายๆท่านได้รับชมรับฟังผมก็ทำในสิ่งที่ผมทำแล้วมีความสุขหลายๆท่านเข้ามาดูช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็มีความสุขในการฟังจากสิ่งที่ผมพูดถึงหล้าน้อยนี่คือความสุขครับพี่น้องขอให้พี่น้องเฮาหาความสุขเขาว่า เดี๋ยวจิตใจเราจะดีขึ้นบนโลกนี้ทุกอย่างไม่มีอะไรดี 100% ขอให้เราเลือก รักเลือกดูเลือกชมเลือกไปในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วท่านจะมีความสุขครับบางสิ่งบางอย่างปล่อยข้ามปล่อยผ่าน เลือกหาสิ่งที่ดีล็อกพิกัดตัวเองให้ถูกล็อกจุดตัวเองให้ถูกแล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งนั้นครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับขอ FC ช่องหนุ่มมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับผม